สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจคอบ Trader นะครับ
สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจในการเทรดนะครับหรือสนใจหารายได้จากการเทรดนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเทรดนะครับและเทคนิคการเทรดนะตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนสามารถทำกำไรได้เลยสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับยังไม่รู้จัก 8xTrade นะครับยังไม่รู้ 8xTrade ทำเงินยังไงต้องดูคลิปนี้ให้จบเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เทรดเป็นอยู่แล้วนะครับ
สามารถดูเทคนิคเทรดนาทีที่ 2.24 ได้เลยครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้หน่อยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมก่อนอื่นเลยนะครับให้เพื่อนๆนะครับเปิดบัญชีเทรดนะครับและกดลิงก์เข้ากลุ่มนะครับเพื่อรับสิทธิพิเศษนะครับเรียนฟรีกับโค้ชนะครับผมมีลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะหรือโพสต์ที่ปักหมุดไว้เลยครับในส่วนขั้นตอนการสมัครนะครับก็ใส่เมลที่เข้าได้ด้วยนะแล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับแล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้นะห้ามเด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีสมัครนะครับผม
โอเคครับ เราติดตั้งโปรแกรมเทรดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาล็อกอินนะครับ จากที่เราสมัครบัญชีไปนะ กรอกอีเมลแล้วก็ password นะครับ แล้วกดล็อกอินได้เลย
เราคาดการณ์ว่าในอีก 1 นาทีข้างหน้านะครับ ราคาจะสูงกว่าราคาปัจจุบันนะครับ เราก็จะกดซื้อที่ตรงนี้นะครับผม เราก็รอเวลาให้ครบ 1 นาทีนะครับผม อย่างอันนี้นะครับ เราคาดการณ์ถูกต้องนะครับ เราก็จะได้กำไรครับผม แต่ถ้าราคาวิ่งลงมาจบต่ำกว่าจุดที่เราซื้อนะครับ เมื่อกี้นะ เราก็จะขาดทุนนะครับ ในส่วนของกำไรนะครับ ให้เราดูตรงนี้นะครับ ตอนนี้เขาจ่ายผลตอบแทนนะครับผมอยู่ที่ 87% นะครับ ถ้าเราใส่เงินลงทุนไป 1,000 บาทนะครับ เราจะได้ผลตอบแทนอยู่ที่ 870 บาทนะครับ แล้วถ้าเราคาดการณ์ถูกต้องนะครับ เราก็จะได้กำไรอยู่ที่ 870 บวกกับเงินที่ลงทุนไป 1,000 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเราคาดการณ์ผิดนะครับ เราจะเสียเงินลงทุนไปครับผม หรือก็คือขาดทุนนั่นเอง ในส่วนของเทคนิคนะครับ ผมก็มีมาแนะนำเพื่อนๆด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เป็นมือใหม่นะครับ สามารถดูและลงมือทำตามได้ทันทีเลยนะครับ ดูตัวอย่างอันนี้นะครับ จะเป็นประวัติการเทรดนะครับผมก็เอามาให้ดูเป็นแรงผลักดันให้เพื่อนๆสู้ๆนะครับ ถ้าอยากจะมีรายได้เสริมแบบนี้นะครับผม
โอเคครับ เรามาดูเทคนิคเทรดกันนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะใช้เทคนิค ZigZag นะครับผม การเทรด ZigZag นะครับ ผมจะใช้เทรดเป็นแนวรับแนวต้านนะครับผม ที่มีความเชื่อมั่นของฝั่งแรงซื้อแรงขายในปริมาณที่เยอะนะครับ คือถ้าเราได้เข้าในจุดนี้นะครับ เราจะมีโอกาสชนะสูงนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งค่ากันเลยนะครับผม อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะครับ ประเภทกราฟนะครับ กดขึ้นมานะครับ ก็จะมีกราฟเส้น มีกราฟแท่งเทียนนะครับ แล้วก็มีแท่งเทียนแบบของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มีตัวไฮเกนอาชิที่ไฮไลท์สีนะครับเราจะใช้เป็นแท่งเทียนอันนี้นะครับ ใช้เป็นเขียวแดงนะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับ ก็ให้มาที่เวลาตรงนี้นะครับ กดคลิกขึ้นมานะครับ เลือก 1 นาทีนะครับ เลือก 1 นาทีอันนี้นะครับ ส่วนการปรับขนาดอัตโนมัตินะครับ ให้ติ๊กออกนะครับผม เวลาซูมเข้าซูมออกนะครับ กราฟมันจะได้ไม่เพี้ยนนะครับ มันจะล็อก time frame แค่ 1 นาทีนะครับ ให้เราไม่ต้องติ๊กไว้นะ ให้เราก็มาคลิกที่ 1 นาทีตรงนี้ ตั้งเวลาเสร็จแล้วนะครับ เรามาเพิ่ม indicator เป็นตัวชี้วัดกันนะครับ อันนี้นะก็กดขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็มาที่เส้นแนวโน้มนะครับ แล้วกดเลื่อนขึ้นมานะครับ เลื่อนขึ้นนะครับ จะอยู่ซิกแซกนะครับ จะอยู่ด้านล่างสุดเลยนะครับ อันนี้นะ หรือเพื่อนๆขี้เกียจค้นหานะครับ ก็มาที่ตรงนี้ได้นะครับ search ได้เลย search ซิกแซกนะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็กดได้เลยนะโอเค เปิดขึ้นมานะครับ จะเจอกับหน้าต่างนี้นะครับ การตั้งค่าพื้นฐานนะครับ ผมจะใช้ค่าที่1นะครับ แล้วก็มาเรื่องสีนะครับ การแสดงผลนะ ผมจะใช้เป็นสีเหลืองนะครับ เพื่อให้เห็นเส้นชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วความหนานะครับ ผมก็ใช้ระดับ2นะครับ ระดับกลางนะโอเค เสร็จแล้วกดสมัครใช้งานนะครับ โอเคครับ เราก็จะได้ indicator ตัว ZigZag เข้ามาในกราฟของเราแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการเข้าออเดอร์ตาม ZigZag กันนะครับผม เงื่อนไขในการเข้าด้วย ZigZag นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่กราฟมันสร้างทรงสามเหลี่ยมนะครับ 2 ครั้งขึ้นไปนะครับ ครั้งนี้ครั้งที่ 1 ครั้งที่2นะครับ เราก็จะเข้าออเดอร์ในครั้งที่3นะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้นะ วิธีการดูนะครับ ก็จะใช้เส้นนะครับ มาที่รูปดินสอตรงนี้นะครับ ก็กดขึ้นมาเลือกเส้นแนวนอนนะครับ แล้วก็มาตีนะครับ เห็นไหมครับว่าไอ้สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นจุดที่1นะครับ กับจุดที่2นะ ต้องขึ้น2จุดก่อนนะครับ เราถึงจะเข้าจุดนี้จุดที่3นะครับ ในการเปิดออเดอร์ขึ้น ฐานที่1กับฐานที่2ตรงนี้นะครับผมต้องอยู่ในจุดเดียวกันนะครับ หรือจุดที่ใกล้เคียงกันอย่างนี้นะครับ ฐานตรงนี้นะครับ ฐานที่1นะครับ เป็นสามเหลี่ยมลงใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นฐานแนวรับที่1นะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็เป็นฐานแนวรับที่2นะ ก็คือกราฟจะวิ่งขึ้นมานะครับ แล้วก็สร้างลงมาสร้างฐานที่1ก่อนนะ แล้วก็วิ่งขึ้นไปใหม่นะครับ ลงมาสร้างฐานที่2นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็รอนะครับ ให้กราฟมันวิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ให้กราฟมันลงมาแตะที่เส้นที่เราตีไว้นะครับ เป็นแนวรับนะ เราก็จะเข้าออเดอร์ เมื่อแท่งเทียนลงมานะครับ แตะนะครับ เรากดออเดอร์ได้เลยนะครับ อันนี้ก็กดขึ้นนะ หลักการเข้าออเดอร์ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับออเดอร์ buy เดี๋ยวเราไปดูออเดอร์ sell กันนะครับออเดอร์ sell นะครับ อันนี้นะครับเราก็จะใช้รูปดินสอเหมือนเดิมนะครับ ตีเส้นแนวนอนนะครับ เมื่อเกิดสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ เราก็จะมาตีเส้นสามเหลี่ยมนะ อย่างนี้นะครับ ให้อยู่ปลายๆนะ เหมือนเดิมนะครับ กราฟมันก็วิ่งขึ้นมาสร้างฐานด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็วิ่งกลับลงมานะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นไปใหม่นะครับ ก็เป็นสร้างฐานที่2ตรงนี้นะครับ ที่เหลือนะครับ เมื่อครบ2ฐานแล้วนะ เราก็รอเข้าออเดอร์ได้เลยที่เส้นสีฟ้าของเราที่ตีไว้นะครับ เมื่อวิ่งขึ้นมาชนนะครับ นี้เห็นไหมกราฟวิ่งลงมานะครับ วิ่งแท่งนี้นะครับ วิ่งขึ้นมาชนนะครับ เราเปิดออเดอร์ sell ที่ตรงนี้นะครับ มันก็ลงมาปิดนะครับ สวยนะครับผมก็กำไรนะ นี้นะครับเป็นเทคนิคการเข้าออเดอร์ sell เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจริงกันดีกว่าครับ เห็นฐานเท่ากัน 2 ฐานแล้วใช่ไหมครับก็คือฐานนี้กับฐานนี้นะครับ มันเท่ากันหรือใกล้เคียงกันนะ ผมก็ตีเส้นสีฟ้าขึ้นมานะครับ พอกราฟวิ่งลงมาโดนนะครับ ผมก็ทำการเปิดออเดอร์นะครับใกล้เคียงกับเส้นสีฟ้านะครับ เปิดขึ้นไปนะครับ ที่เหลือนะครับก็รอเวลานะครับ ให้ครบเวลานะครับ เราก็จะรู้ผลแพ้ชนะนะ เห็นไหมครับว่าออเดอร์นี้นะครับขึ้นมาปิดอยู่บนออเดอร์ของเรานะครับทำให้เราชนะนะครับผมต่อไปนะครับไปดูออเดอร์ sell กันนะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับจะเห็นว่ายอดมันเท่ากัน 2 ชุดนะครับ ยอดนี้กับยอดนี้นะครับ พอมันขึ้นไปนะครับ เราก็จะทำการกดลงนะครับผมเห็นไหมครับว่าซิกแซกนะครับมันทำให้เราเห็นภาพแนวต้านได้ชัดเจนขึ้นนะครับผมพอเรามารอนะจุดแบบนี้นะครับที่ซิกแซกนะครับที่ตีแนวต้านให้เราอย่างนี้นะครับ ยอดแบบนี้นะเราจะมีโอกาสชนะสูงครับผมสรุปนะครับผมการใช้ซิกแซกในการเข้าออเดอร์ที่แนวต้านแนวรับของเรานะครับ คือเราต้องรอให้มันสร้างฐานหรือสร้างยอดนะครับที่อยู่ในระดับราคาเดียวกันนะครับ หรือใกล้เคียงกันนะ เราจะทำการกดขึ้นกดลงนะครับ ตรงส่วนของแนวต้านและแนวรับนะครับผมเราจะรอเข้าในยอดที่ 3 นะครับ เราก็จะกดขึ้นลงนะครับ ใช้หลักการง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ พอจะทำกันได้ไหม ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็ต้องอาศัยการฝึกฝนนิดนึงนะครับ แนะนำว่าเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับ ยังไม่เคยเทรดออปชันมาก่อนนะครับ ให้ใช้บัญชีทดลองไปก่อนนะครับ พร้อมเมื่อไหร่นะครับ ค่อยเติมเงินจริงก็ได้นะครับ ในสถานการณ์จริงนะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องรอออเดอร์นานหน่อยนะครับ เพราะว่าในแต่ละวันนะครับ กราฟมันไม่เหมือนกันนะครับผม บางวันอาจจะรอเป็นชั่วโมงนะครับ หรือบางวันก็ได้เข้าออเดอร์เลยไม่กี่นาทีนะครับผม อย่างตอนที่ผมนั่งเทรดนะครับ ผมก็จะเปิดกราฟหลายๆจอนะครับ แล้วก็รอดูนะครับ จังหวะในการเข้าเงื่อนไขในการเทรดของเรานะ ถ้าไม่เข้าเงื่อนไขของเรานะครับ หรือว่ายอดอะไรมันไม่ค่อยเท่ากันหรือไม่ตรงกันนะครับ เราก็ไม่ควรเข้าเทรดนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับ การไม่ได้กำไรยังดีกว่าการขาดทุนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีข้อสงสัยหรืออยากจะพูดคุยสอบถามอะไรนะครับ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นนะครับ หรือทักเข้ามาพูดคุยในกลุ่มไลน์ได้นะครับ มีลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับผม หรือท่านใดนะครับที่สนใจจะสมัครเริ่มต้นนะครับ ก็สามารถกดสมัครนะครับ มีลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับ จะเทรดทำกำไรกันได้ทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ